ถึงไหนแล้ว
เท่าสีดาแล้วผม
วัดป่ามหาวันอำเภอภูเขียว
เลี้ยวซ้าย ตอนแรกขับผ่าน
นี่มาจากทางสิงโตเหรอคะ
ใช่ครับ
โน่นนะคะตรงนั้นใช่ไหมนั่นผู้หญิงใช่ไหมคะผู้ชายก็อยู่ด้านหลัง
เนี่ยต้นกระเช้าสีดาหนุ
อืม
เข้าห้องน้ำได้นะคะ
อันยางมันน่ะมันมันออกไปทางเฮียหมดละ
แล้วเมื่อกี้เรามาจากไหนเอ่ยมาจากเนี่ยเหรอคะมาจากท่าน้ำ
ทางทางที่
โต
ผ่าน
มันผ่าน
บ้านอะไร
ผ่านไอ้นั่นครับ
มาทางข้ามรถไฟครับมา
ผ่านท่าท่าเวอร์
ท่ามะไฟ ทาวเวอร์อ๋อ
ทาวเวอร์บ้านทาวเวอร์ครับอ่า
ท่าเวอร์แล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องกลับทางเดิม
ตาดลิ้มทอง มาตาดลิ้มทองมาอะไรนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องออกไปทางไหนคะ
ออกไปทางบ้านธาตุอะค่ะ คือเราลงเขา
อ๋อมันจะ
ใช่ต้องไปทางบ้านธาตุ
แสดงว่าทีนี้ทีนี้มันทางดีแล้วถ้าลง
ลงเขาบ้านธาตุแล้วก็หนองคัน แล้วก็แป๊บเดียวก็ถึง
เป็นอำเภอภูเขียวแล้ว
พอดีไม่งั้นไม่งั้นเราต้องอ้อมนู่นน่ะ
ใช่ คือตอนนี้ที่จริงทางแต่ก่อนไม่ดีนะคะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เผอิญเขาทำคือเผอิญ
ผมนึกว่าถ้ากลับทางเก่ามันไกลโถโถ
เขาทำทาง ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว
ค่ะ
นี่คือดีที่สุดแล้ว แม่ชีบอก
ดีจ้ะ
ทางนี่ดี
เออ
ดีกว่าเมื่อก่อน
เออ
คือน้ำมันปลาใช่ไหมคะ
ดีมีมีรถอะไรนะ
อืม
ดีมากเลย
รถปิกอัพ